สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่แดงเค็มโฮมเมด มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1น้ำส้มสายชูและไข่แช่ลงไป 15 นาที สลิงวิดีโอ ฮัลโหล
<laughs>
แช่ไข่กับน้ำส้มสายชูยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แช่ลงไป 15 นาที
Darling, I don't think anyone will be able to hear you because of the rain. It's a tropical downpour. It is beautiful.
แล้วก็เอาเกลือนะคะ เทใส่เยอะๆเลย 10 บาทค่ะ เกลือ 10 บาทคลุกลงไปค่ะ อันนี้แช่ครบ 15 นาทีแล้วนะ ยายก็คลุกกับเกลือ คลุกกับเกลือ คลุกลงไปค่ะ นี่นะคะ นี่ไข่ ไข่
Oh, you're making those eggs.
Yes, egg.
The one with the red inside, like a cherry.
Yeah.
Wow.
Yeah.
I'm a lucky man. I'm going to eat.
หากระปุกมาใส่ แช่เสร็จ โรยด้วยเกลือเล็กน้อย เอาไข่ที่คลุกแช่ลงไป ไข่ที่แช่น้ำส้มสายชู 15 นาทีเสร็จมาคลุกนะคะ แต่ต้องก่อนต้องล้างไข่เป็ดให้สะอาด แนะนำว่าต้องทำไข่ให้สดนะคะ ไข่ต้มสดเท่านั้นค่ะ ถึงจะสีแดง ต้องแนะนำว่าถ้าหาไม่ได้ก็ต้องเลือกไข่สดๆนะคะ แนะนำว่าต้องแนะนำเน้นไข่สดอย่างเดียวนะคะ ล้างเปลือกไข่ให้สะอาด เอามาแช่น้ำส้มสายชู 15 นาที วางแช่ 5 นาทีนะคะ ไม่ต้องไปล้างอะไรทั้งสิ้นค่ะ ส้มสายชู คลุกเกลือ เกลือ เกลือ ซื้อเกลือ 10 บาท เกลือป่นยี่ห้ออะไรก็ได้ในท้องตลาด ตรงไหนก็เอามาเหอะ ถ้ามีแต่เกลือ คลุกลงไป คลุกลงไปนะคะ ถ้าคุณชอบรสข่าคุณก็หั่นข่าใส่ลงไป รสข่ารสตะไคร้รสสมุนไพรคุณก็หั่นข่าหั่นตะไคร้ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ผิดอะไร รสใบกะเพราก็ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ นะ มันจะต้องออกมาให้เกลือท่วมไข่ลักษณะอย่างนี้นะคะดูนะคะ ลักษณะท่วมไข่แช่ จุ่มลงไป ยายเป็นคนรักสุขภาพ ชอบทำเองชอบเรียนรู้ ไม่ได้ไปเรียน จบที่หลักสูตรครูมาจากไหนหรอกค่ะเราเรียนรู้ใน YouTube นี่แหละค่ะ ดูนะคะ ใน YouTube แหละอาจารย์ที่ดีของเราใน YouTube ปรับเปลี่ยนดูไปเรื่อยๆว่า ตรงไหนดูคอมเมนต์สังเกตในคอมเมนต์ด้วยว่าที่ยูทูบเบอร์เขาทำไข่เค็มแดงอ่ะ คอมเมนต์ไหนเขาจะมีคนแนะนำในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งยายก็ศึกษาจากตรงนั้นส้มตำก็เหมือนกันไม่ได้ไปเรียนที่ไหน คลุกนะคะ ดู เพียว ไข่แดงเค็มสีแดงสดใสมากเลยแช่15 นาที ยายทำไว้อีกประมาณ7 วันยายก็ทำขายได้มันจะแข็งข้างนอกแล้วก็นุ่มเยิ้มข้างใน ได้7 วันถ้า15 วันก็รู้สึกว่ามันจะแข็งไปหน่อยนึงเอาที่ยายสังเกตของยายนะ ค่ะ ไข่ต้องสดใหญ่นะคะ เลือกเจ้า พอทำเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ค่ะดูนะคะ มองเห็นไหมคะ นี่ นะคะ คลุกอย่างนี้ค่ะ คลุกเลย โอเค เป็นเรื่องง่ายที่ใครก็ทำได้ ยายทำขายมานานแล้วตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆทำขายมานานแล้วตั้งแต่เปิดร้านอีสานตำแหลกใหม่ๆนะคะ ยายเปิดร้านเพราะว่ายายไปกินส้มตำร้านไหนก็ไม่รู้สึกว่าไม่นัวไม่แซ่บไม่สะใจเท่าที่เราเคยกินจาก การตำเองหรือว่าคลุกคลีอยู่กับร้านส้มตำบาง พี่น้องแฟน เดี๋ยวด้วยนะคะ อันนี้ดองใหม่ โอเค bye bye see กัน see you.